สุดยอด เจ็ด ที่นั่งอัจฉริยะ แห่งยุคพูดแบบไม่อวย ฟังก์ชันมันค่อนข้างจะเหนือกว่าเพื่อนๆของเขาอยู่พอสมควร แต่งรถแบบนี้งบ หกแสน แต่งรถแบบนี้งบ เจ็ดแสน มันคือเรื่องจริงคุณผู้ชม เครื่องยนต์เล็กแน่นอนละฮะ มันก็จะไม่กินเยอะเท่าคนตัวใหญ่อะเนาะ ใช้เมียจอดรถได้เลยนะฮะ กดปุ่มปุ่มเดียวนะ เมียใครขับรถไม่เป็นก็ถอยจอดให้ได้นะครับ เว้นช่องว่างให้ด้วย เบรกตามคันหน้าให้ด้วย ลดความเร็วตามคันหน้าให้ด้วย คันหน้าจอดจอดตามให้ด้วยนะคุณผู้ชม ที่มันทำการยกสูงมาจากโรงงาน เอามาทำให้มันเตี้ยนั่นแหละฮะ ตรงรุ่นไม่ได้ทำการตัดสปริงนะ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นขับไม่ได้นะครับ เมียด่าเลยนะครับ พอไปเคลียร์กับแม่บ้านได้ปุ๊บบอกพี่เอาล้อที่มันแพงกว่านี้มันมีแพงกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอ เป็นวัสดุที่ดีที่สุดแล้วสำหรับใช้ผลิตล้อแม็กซ์นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ห้าจุดห้า องศา แล้วก็มีโลอีกเห็นบ่พูดอ่ะกินพูด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลครับ ช่องที่จะทำให้ทุกท่านรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง และแนวทางการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดในแบบต่างๆครับคุณผู้ชม เช่นเคยครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับดูจบอยากจะซื้อกับใครไม่ว่ากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมนจะมาแนะนำสุดยอด เจ็ด ที่นั่งอัจฉริยะแห่งยุคครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ Everest ตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสี่ล้อทำไมแมนถึงบอกว่ามันเป็นยอดอัจฉริยะ เจ็ด ที่นั่งแห่งยุคใช่ไหมครับถ้าเทียบราคาเทียบหน้าตาเทียบฟังก์ชันเทียบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเนี่ยพูดแบบไม่อวยนะ <laughs> ถ้าเทียบกันใน range ราคานี้เนี่ยครับตัว Everest Titanium สี่คูณสี่เนี่ยฟังก์ชันมันค่อนข้างจะเหนือกว่าเพื่อนๆของเขาอยู่พอสมควรนะฮะนั่นทำให้ตัว Everest Titanium เนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายณปัจจุบันนะคุณผู้ชม วันนี้แมนจะพามาดูกันว่า Everest สี่คูณสี่ คันนี้มันมีรายละเอียดอะไรยังไง ฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไง ตกแต่งอะไรยังไงไปบ้างแล้ว อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับ การตกแต่งของคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นจากหลายๆสื่อนะ แต่งรถแบบนี้งบ ห้าแสน แต่งรถแบบนี้งบ หกแสน แต่งรถแบบนี้งบ เจ็ดแสน มันคือเรื่องจริงคุณผู้ชม มันไม่ใช่เรื่องโม้หรือเรื่องล้อเล่นนะครับ อย่างคันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำนะครับ ราคาของแต่งผมบอกเลยว่าเตรียมเตรียมไว้เลยนะครับ เจ็ดแสน บาทมีแน่ๆนะ อ่ะแล้วก็ตัวราคารถณปัจจุบันนะครับ Ford เขาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชม แต่งอีกกี่บาทไม่รู้แล้วครับ มาดูกันอีกทีนึงว่าคุณจะใส่อะไรไปในรถของคุณบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถของพี่คำรณ เอฟ ซี จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะ เดี๋ยวแมนจะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนคุณผู้ชม เครื่องยนต์ของ Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับ ตัวไทเทเนียมก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนั่นแหละฮะคุณผู้ชม เครื่องยนต์ของรถ Ford ตัวดีเซลมันมีเครื่องเดียว สิ่งที่มันจะแตกต่างกันคือตัวเกียร์แล้วก็ตัวเทอร์โบแล้วก็แรงม้าที่ได้มาจากโรงงานนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซล สี่ สูบเรียงเนี่ยให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรคุณผู้ชม มาพร้อม ไบเทอร์โบซึ่งเป็นเทอร์โบสองลูกนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันทำงาน และระบบส่งกำลังที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะ ข้อดีของมันคืออะไรคุณผู้ชม พอมันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ความเล็กของเครื่องยนต์เนี่ยมันช่วยคุณประหยัดงบประมาณลงไปได้พอสมควรเลยครับ ในเรื่องของการจดทะเบียนต่อภาษีนะ และในส่วนของระบบการสิ้นเปลืองน้ำมันอีกด้วยนะครับ เครื่องยนต์เล็กแน่นอนละฮะ มันก็จะไม่กินเยอะเท่าคนตัวใหญ่อะเนาะ <laughs> คนตัวใหญ่มันก็กินเยอะกว่านะฮะ คนตัวเล็กมันก็กินน้อยตามขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ระบบหัวฉีดเป็นหัวฉีดเปโซ่คุณผู้ชม Direct Injection ยิงตรงๆเข้าท่อ ไอ ดี แล้วก็ส่งต่อไปยังเสื้อสูบนะครับ หัวฉีดเปโซ่ตัวนี้ Ford เขาเคลมมาเลยว่ามันฉีดได้ประหยัดมากๆนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ดีนะครับ เผาไหม้ได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะคุณผู้ชม หน้าตาของเครื่องยนต์ Ford คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแล้วในในคลิปของแมนหลายๆคลิปนะครับเขาจะแบ่งเครื่องยนต์ออกไปทางฝั่งซ้ายมือของแมนทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เครื่องยนต์ ตรงนี้ก็เทอร์โบนะครับ เทอร์โบสองลูก เล็กใหญ่สลับรอบกันทำงานนะ เล็กเป็น turbocharger ใหญ่เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นปั๊มเบรกที่เป็น electronic brake booster เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ ได้เบรกเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ น้ำมันเบรกก็จะเป็นตัว ดอท สี่เหมือนเดิมนะฮะ กล่อง ไม่กล่องสิ กระปุกน้ำหล่อเย็นนะฮะ แล้วก็กระปุกน้ำที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ด้านนอกสุดเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเหมือนเดิม ในระบบไฟฟ้าก็จะอยู่ด้านขวานะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ยกำลังไฟสูงสุดที่ แปดร้อย ซี ซี เอ จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง ไอ้ แปดร้อย ซี ซี เอ เนี่ยมันคืออะไร ไอ้ค่า ซี ซี เอ เนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ลูกไหนมันมีค่า ซี ซี เอ ที่สูงเนี่ย หมายความว่าอะไร หมายความว่าความสามารถในการสตาร์ทเครื่องขณะที่เครื่องยนต์มีความเย็นมากๆเนี่ย มันจะทำได้ดีคุณผู้ชม ทำไม Ford เขาถึงให้แบตเตอรี่ที่เป็น เอ จี เอ็ม ขนาดกำลังไฟ แปดร้อย ซี ซี เอ มา เพราะว่าตัวเนี้ยมันส่งขายประเทศเมืองหนาวด้วยคุณผู้ชม อย่างออสเตรเลีย อย่างต่างประเทศที่มีอากาศหนาวผลิตที่บ้านเราแล้วก็ส่งไปขายนะครับ เขาก็เลยให้แบตเตอรี่ในแบบเดียวกันมา อย่างไปจอดในบริเวณที่อุณหภูมิติดลบอย่างเงี้ยก็สตาร์ทเครื่องติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เราทำงานได้ดีในเรื่องนี้นะครับ แล้วแบตเนี้ยมันก็เป็นแบตเจลนะครับ ข้างในมีโครงกีดกันของเหลวข้างในหกเลอะเทอะออกมาด้านนอกไม่ไปสร้างความเสียหายให้กับตัวอุปกรณ์อื่นๆนั่นเอง กล่องอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านนอกนะฮะ แล้วก็ตัวท่อแอร์เนี่ยคุณผู้ชม เมื่อกี้มีการสตาร์ทรถนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างร้อนเลย แต่ว่าผมมาจับท่อแอร์เนี่ยมันยังเย็นเฉียบอยู่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่าเขาแบ่งตัวเครื่องยนต์ที่มันเป็นความร้อนไปอยู่ทางนู้นแล้วนะฮะ ความเย็นจะอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบกับการทำความเย็นของตัวรถนะครับ รถยนต์ Ford มันสามารถทำความเย็นได้สูงที่สุดในบรรดารถบ้านแล้วคุณผู้ชมที่ สิบห้าจุดห้า องศานะครับ ปรับต่ำสุดได้ สิบห้าจุดห้า องศา แล้วยังสามารถกดปุ่ม Max เอ ซี ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเย็นมากกว่า สิบห้าจุดห้า องศาได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์นะ ระบบระบายความร้อนทีนี้คุณผู้ชม พัดลมเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบไฟฟ้าล้วนควบคุมการทำงานด้วยรีเลย์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีการหารกำลังจากตะกอนตะเกาตะกี้เนาะสายพานนี่ระยงระยางเต็มไปหมดแล้วเครื่องยนต์รถฟอร์ดที่มันเป็น gen เก่าคุณผู้ชมจะเห็นก้อนพัดลมมันตั้งอยู่ตรงนี้เทเลอร์อยู่ นะครับรุ่นนี้มันไม่มีแล้วเขายกออกไปเลยคุณผู้ชมจะเห็นเป็น space ว่างๆตรงนี้นะฮะพัดลมมันเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบไฟฟ้าแล้วไม่ได้ไปเอากำลังจากเครื่องยนต์มาขับพัดลมแต่อย่างใดทำให้ม้าที่เขาให้มาจากโรงงาน สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยก็จะลงพื้นได้มากพอสมควรเลยนะครับก็อาจจะเกือบถึง สองร้อยสิบ นะแต่มันถึงลงพื้น <laughs> มันมันเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชมต้องลองเอาไปขึ้น dyno test ดูกันเอานะฮะนี่ก็จะเป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์กลไกคร่าวๆนะครับของตัว Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้นะฮะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องอื่นๆกัน ฟังก์ชันต่างๆด้านหน้านะครับไฟหน้าของตัว Everest เนี่ยถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนะฮะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะมันจะเป็นไฟหน้าที่เรียกว่า Matrix แอล อี ดี คุณผู้ชมก็คือเป็นไฟตัวท็อปของค่าย Ford นั่นแหละไอ้ทั้งหมดทั้งมวลก้อนเนี้ย ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะโคมเนี่ยเขาเรียกว่าโคมโปรเจคเตอร์คุณผู้ชมไฟเนี่ยจะเป็นหลอด แอล อี ดี จะมีลูกแก้วสามดวง หนึ่ง สอง สาม สามจะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็นรูปตัว C แบบที่คุณผู้ชมเห็นในท้องถนนนั่นแหละฮะตรงเนี้ยความอัจฉริยะของมันคือเวลาที่เราสตาร์ทรถตัวไฟมันจะพยักหน้าขึ้นพยักหน้าลงหันซ้ายหันขวาเหมือนเวลาเรามองหาเพื่อนหรือมองหาสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ด้วยความที่ว่าตัวไฟมันจะจัดการจับตัวถนนจับ center จับในเส้นทางที่เราจะทำการวิ่งไปนะฮะ ส่วนไอ้ตัวไฟมุมตรงนี้หลอดเล็กๆตรงนี้นะฮะมันจะทำการสาดไปด้านข้างถ้าเกิดว่าเราอยู่ในย่านความเร็วต่ำเราหันพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเนี่ยไฟมันก็จะสาดไปด้านข้างนะครับหันพวงมาลัยเลี้ยวขวามันก็จะสาดไปด้านข้างแต่ถ้าเราขับรถวิ่งไปตรงๆไม่ได้หันพวงมาลัยไปทางไหนนะครับไฟตรงนี้จะทำหน้าที่ส่องไปด้านข้างช่วยเราด้วยนะครับอ่าอย่างหลอดทางด้านซ้ายมือก็จะสาดไปด้านข้างซ้ายนะครับหลอดด้านขวามือก็จะสาดไปทางด้านขวาส่วนไอ้ไฟสูงไฟต่ำที่มันเป็นลูกแก้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเราขับรถเกินนะฮะเกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะนึกภาพตามง่ายๆก็คือช่วงที่เราเข้าโค้งใช่ไหมครับช่วงที่เราเข้าโค้งเนี่ยสมมติว่าโค้งซ้ายเนาะโค้งซ้ายเนี่ยไอ้ไฟลูกแก้วเนี่ยมันก็จะทำการสาดซ้ายตามแต่ความเร็วมันต้องเร็วกว่าสี่สิบกิโลเมตรนะครับหันพวงมาลัยไปทางซ้ายไฟมันก็สาดซ้ายตามหักพวงมาลัยไปทางขวามันก็สาดขวาตามทำให้เราเข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้นมองเห็นความลึกของโค้งได้มากขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมถนนเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมทางด้วยความที่ว่าเวลาที่มันวิ่งไปใช่ไหมถนนมืดๆนะครับถ้าเกิดว่ามีรถวิ่งสวนมามีรถวิ่งสวนมาปุ๊บ เซ็นเซอร์มันจับได้ว่ามีรถวิ่งสวนมาไฟมันดับหลอดที่ไม่จำเป็นให้เราเลยนะครับเพื่อนร่วมทางเราสวนไปแล้วถนนมืดอีกแล้ว เซ็นเซอร์มันจับได้ว่าถนนมืดอีกแล้วมันเปิดไฟสูงให้เราเองอัตโนมัติเลยคุณผู้ชมสาดไปที่ละที่นี่สว่างไม่รู้จะสว่างยังไงนะครับพอมีเพื่อนวิ่งสวนมาดับอีกแล้วนะฮะทำให้การขับขี่รถของเราตอนกลางคืนเนี่ยมันขับง่ายแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัวไฟอันนี้แค่ไฟนะฮะพอ มัดรวมกันแล้วเนี่ยล้านกว่าบาทเกือบเกือบสองล้านเนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลยคุณผู้ชม เนื่องจากว่าไฟลักษณะเนี่ยใน range เดียวกันเนี่ยไม่มีใครเขาให้ไฟแบบนี้มานะครับในบรรดาเพื่อนบ้านเราอะเนาะ <laughs> ทีนี้อุปกรณ์ตกแต่งด้านหน้าครับเอาภาพรวมก่อน สีรถคันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าแมนพี่เอาสีเนี่ยเนี่ยเอาสีเหมือนรถคลิปพี่คำลนเนี่ยบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สีที่มาจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม คันนี้สั่ง wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีไทเทเนียม metallic ซึ่งมันก็จะเป็นสีเทาๆเงินเงินอมม่วงนะคุณผู้ชม มองในกล้องคุณผู้ชมไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่มองจากสายตาเนี่ยมันจะเป็นเทาๆแล้วก็มีประกายม่วงอยู่นิดๆนะนะฮะ อยากได้สีนี้สั่งเพิ่มไม่เกี่ยวกับราคาตัวรถนะฮะด้านหน้าไม่ได้ทำการตกแต่ง body part จากสังกัดค่ายไหนเลยคุณผู้ชมเป็น part เดิมๆจากค่ายฟอร์ดเรานี่แหละนะฮะแต่มันจะมีการไปทำมุมไฟที่แต่เดิมมันจะเป็นสีโครเมียมจากโรงงานใช่ไหมฮะมุมไฟตัดหมอกพวกนี้อะไรที่มันเป็นสีโครเมียมเนี่ยเราไปทำดำให้ลูกค้าหมดนะครับกระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงยอดฮิตทรง Raptor Ford ทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับกล้องมองด้านหน้ายังคงทำงานเหมือนเดิมแล้วมันก็จะมีไฟสิวสามจุดให้เหมือนกันนะฮะ Everest Titanium นะครับด้านหน้ามันจะมีเซ็นเซอร์เตือนการชนให้หกจุดนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรครับมันมีระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ ให้ด้วยนะครับถอยจอดเข้าซองเองได้ถอยจอดเทียบข้างเองได้นะครับใช้เมียจอดรถได้เลยนะฮะกดปุ่มปุ่มเดียวนะเมียใครขับรถไม่เป็นก็ถอยจอดให้ได้นะครับเพราะว่ากดแค่ปุ่มปุ่มเดียวนะฮะใช้เมียจอดได้เลยนะสำหรับ Everest Titanium ของเรา ส่วนตัวเรดาร์ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับสามารถช่วยจับสิ่งกีดขวางนะครับจับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนท้องถนนคุณผู้ชมขับรถในหมู่บ้านใช่ไหมเด็กๆปั่นจักรยานในหมู่บ้านเนี่ยถ้าตัวเรดาร์มันจับได้ว่ามีเด็กปั่นตัดหน้าเนี่ยคุณผู้ชมมันจะทำการเบรกรถของเราให้เองอัตโนมัติเลยนะครับมันทำงานร่วมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่เว้นระยะห่างตามคันหน้านะครับเว้นช่องว่างให้ด้วยเบรกตามคันหน้าให้ด้วยลดความเร็วตามคันหน้าให้ด้วยคันหน้าจอดจอดตามให้ด้วยนะคุณผู้ชมและถ้ารถจอดไม่เกินสามวินาทีคันหน้าขับออกไปขับตามเขาให้ด้วยคุณผู้ชมมันทำได้ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้คือรถราคาไม่ถึงสองล้านนะนอกเหนือจากนี้นู่นหลังกระจกมองหลังนะครับมันจะมีกล้องอีกหนึ่งตัวทำหน้าที่จับว่าอันเนี้ยคือถนนนะข้างซ้ายมันไม่ใช่นะข้างซ้ายเป็นทุ่งนานะข้างขวาเป็นหนองน้ำนะอย่าไปนะตัวกล้องมันจะจับให้ตัวรถเราเนี่ยอยู่ในเลนไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาไม่ออกนอกเลนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีมีการเซออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวรถมันจะดึงให้อยู่ในเลนกลับมาเองอัตโนมัติแล้วมันก็จะมีเสียงเตือนเราตึ๊ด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 ในตัวรถให้คุณจับพวงมาลัยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งทางด้านหน้าคุณผู้ชมทีนี้มันน่าสนใจตรงไหนครับคันนี้ การแต่งที่แมนบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ แต่งลักษณะเนี้ยอ่ะเจ็ดแสนเตรียมไว้เลย เตรียมไว้ได้เลยนะฮะคือทรงการแต่งรถคันนี้เนี่ยมันก็เรียกกันติดปากนะปัจจุบันว่าทรงแต่งรถแบบวัยรุ่นดูไบแบบสุลต่านดูไบอะนะฮะด้วยความที่ว่าหน้าตาสวดทรงเนี่ยมันไปละม้ายคล้ายคลึงกับรถของทางประเทศตะวันออกกลาง หรือทางต่างประเทศเขาอะนะครับพูดกันให้เข้าใจง่ายๆ แบบสมัยก่อนเราจะได้ยินคำว่ายีราฟแคะยีราฟแคะก็คือการจับกระบะสี่ประตูที่มันยกสูงมาจากโรงงานเนี่ยมาทำให้มันเตี้ยครับแต่ณปัจจุบันคำว่ายีราฟแคะมันมันเอาไปแล้วอ่ะ <laughs> มันตกรุ่นไปแล้วอ่ะเขาก็เลยเรียกว่าทรงสุลต่าน นั่นก็คือการจับที่มันทำการยกสูงมาจากโรงงาน เอามาทำให้มันเตี้ยนั่นแหละฮะคันนี้จัดทรงโหลดไปสองนิ้วนะครับคุณผู้ชม จัดทรงโหลดด้วยชุดโหลด Profender ตรงรุ่นไม่ได้ทำการตัดสปริงนะ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นขับไม่ได้นะครับเมียด่าเลยนะครับไปโหลดอย่างนั้นนะตัดสปริงเนี่ยขี่ไม่ได้คุณผู้ชมคันนี้ทำการโหลดโดยการเปลี่ยนชุดโหลดเปลี่ยนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโช้คปีกนก ลูกหมากกันโคลงสปริงด้านหลังนะฮะ ทำการเปลี่ยน แบบตรงรุ่นทำให้การขับขี่ feeling รถเนี่ยมันไม่เสียไปนั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็ล้อยางแน่นอนครับมีการเปลี่ยนใหม่คันนี้เปลี่ยนเป็นยาง Toyota Open Country อาร์ ที ซีรีส์ยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ คุณผู้ชม บางคันเขาใส่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบแบบเซลแมนทำไมคันนี้ใส่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ก็คุณผู้ชมก็ดูนะครับพอเวลาเราโหลดสองเนี่ย มันพอดีเป๊ะ นะฮะมันไม่ได้ดูตลกเลยเนี่ยยางสองหกห้า แก้มห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แล้วทีนี้ไฮไลท์สำคัญล้อของคันนี้คุณผู้ชมพี่คำลนเนี่ยแกไปดูคลิปมานะฮะดูช่องนั้นช่องนี้ดูร้านนั้นดูร้านนี้แล้วก็สงสัยว่าไปเคลียร์กับแม่บ้านที่บ้านได้ครับตอนแรกไม่ได้เอาล้อรุ่นนี้นะฮะตอนแรกเอาล้อ flow forming ธรรมดา พอไปเคลียร์กับแม่บ้านได้ปุ๊บบอกพี่เอาล้อที่มันแพงกว่านี้มันมีแพงกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอใช่ครับพี่ผมจัดให้เลยเปลี่ยนเป็นล้อ Wedge Forged ให้กับพี่คำลนครับล้อ Wedge Forged มันดียังไงอะทีเนี้ยอธิบายให้คุณผู้ชมนึกภาพง่ายๆครับคือเราจะมีก้อนอลูมิเนียมมาก้อนหนึ่งซึ่งเป็นอลูมิเนียมหกศูนย์หกหนึ่งเป็นวัสดุที่ดีที่สุดแล้วสำหรับใช้ผลิตล้อแม็กซ์เอามาทำการ ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี คืออะไรวิธีการผลิตล้อ forged เนี่ยก็คือการเอาก้อนเหล็กก้อนนั้นน่ะมาแกะสลักครับแกะจนมันเป็นแบบนี้ครับทำให้ล้อเนี่ยมันมีความแข็งแรงสูงมากๆแล้วก็น้ำหนักเบากว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบากว่า flow forming อีกคุณผู้ชม แล้วก็ความคมของทรงก้านความคมของล้อรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันสวยกว่าล้อ casting แล้วก็ล้อ flow forming ทั่วไปนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันสูงกว่าเดิมแล้วก็ล้อ forged เนี่ย มันเป็นล้อที่สร้างขึ้นมาแบบไม่มีแม่พิมพ์ฮะเราจะแกะเป็นรูปอะไรฮะเราจะแกะเป็นรูปนกกระเรียนนกกระยางจะแกะเป็นรูปนกเจ้านกอะไรแกะได้หมดนะครับในความเป็นจริงแล้วนะฮะเราจะดีไซน์เป็นอะไรเราทำได้หมดเลยความแข็งแรงอย่างที่บอกใช้วัสดุที่เป็นวัสดุที่ดีที่สุดในการผลิตล้อแม็กณปัจจุบันแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันก็สูงเป็นธรรมดานะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่พอพี่คำลนบอกว่าเปลี่ยนเบรกด้วยอ่ะจัดให้ครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นเบรก Brembo คาลิเปอร์เนี่ยเป็น Brembo ของตัว ยี่สิบ แซด นะครับ ซึ่งคาลิเปอร์ตัวนี้จะอยู่ใน New Cayenne Porsche Taycan Porsche Panamera นะฮะ ส่วนทรงของคาลิเปอร์เนี่ยก็จะดูทันสมัยนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นเบรกรุ่นล่าสุดนะครับ ทีนี้ในการเลือกจาน จานกับ hub เนี่ยเราก็เลือกเป็นของ Brembo ตรงนี้สำคัญนะครับ เราจะพูดถึงเราจะพูดถึงสิ่งที่เราทำให้ลูกค้านะครับ เราจะไม่พูดถึงโชว์รูมอื่นหรือร้านอื่นนะครับ สิ่งที่เราเลือกให้ลูกค้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพด้วยความที่ว่าจานเนี่ยถ้าเราเลือกแบบมั่วๆซั่วๆมา ลูกค้าขับไปจานแตกจานคด เนื้อจานมันไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันขับไปมันก็เกิดอันตรายนะฮะตัว hub ก็เลือกเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง เช่นเดียวกันมาพร้อมกับน็อตยึดที่เป็นน็อตแบบสปริงแบบ H bobbin นั่นเองคุณผู้ชม ความแข็งแรงเนี่ยก็ล้อแข็งแรงยังไง hub ยึดจานตัวนี้ก็แข็งแรงแบบนั้นแหละฮะ แล้วคุณผู้ชมนึกภาพดูว่าโอ้ยเซลแมนทำไมราคาเบรกมันแพงจังเลย เบรกตัวนี้อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์คุณผู้ชม อยู่ในรถขนาดใหญ่ อยู่ในรถแข่ง อยู่ในรถแบบ segment นั้นน่ะ แล้วมันมาอยู่ในรถเราอ่ะคุณผู้ชมก็ลองนึกภาพดูแล้วกันครับว่ามันจะทำให้การเบรกของเราเนี่ยดีขึ้นแค่ไหนนะฮะ การเสียเงินแต่งรถนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เสียเงินไปเปล่าๆนะครับ มันได้สมรรถนะแล้วมันก็ได้ความปลอดภัยนะครับ พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหน ระยะเบรกจากไม่เคยมั่นใจมันก็มั่นใจขึ้นนั่นแหละฮะคุณผู้ชม อ่ะทีนี้ตัวสีเดิมของ Everest Titanium เนี่ย ตามจุดต่างๆ มันจะเป็นสีโครเมียม พี่คำลนไม่เอาครับ เอาดำหมดเลย แก้มข้างก็ดำ ขอบกระจกก็ดำนะครับราวหลังคาก็ทำดำให้หมด ตามขอบกระจกพวกนี้ทำเป็นสีเดียวกับสีรถตับเป็นสีดำหมดนะครับ มือเปิดมือจับไม่เอาสีเดียวกับตัวรถละครับ เอาเป็นสีดำด้าน เบ้ารองมือกันรอยก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือที่เคยเป็นสีโครเมียมก็ทำเป็นสีดำหมด ทำให้รถคันนี้ออกมาดูเตะตามากๆ คุณผู้ชม ดูซะก่อนครับ อ่ะ กระจกมองข้าง นี่ มีทุกรุ่นนะฮะ สามารถพับได้ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์จะมาชน หรือเราจะขี่ไปชนต้นไม้ มันเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ก็จริงคุณผู้ชม แต่มันสามารถพับได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบกันการชนของค่ายฟอร์ดนะฮะ ถัดมาด้านหลังคุณผู้ชม ล้อยางเป็นแบบเดียวกันกับด้านหน้านะครับ ก็เป็นล้อ Wedge Forged เหมือนกัน ทีเนี้ยผมจะพูดถึงเบรกหลัง ไอ้เบรกหน้าเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ คาลิเปอร์มันมีขนาด หก pot เบรกหลังเนี่ยเป็น สี่ pot ก็เป็นตัว ยี่สิบ แซด เหมือนกันนะฮะ จานหน้าเนี่ยมัน สี่ศูนย์ห้า จานหลังเนี่ยมัน สี่ร้อย นะครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าที่เป็นของ Tesla นะครับ ก็เป็นของ Brembo อีกเช่นเดียวกัน หน้าตาเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกันแหละ ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ การโหลดของคันนี้มันเปลี่ยนอุปกรณ์แบบตรงรุ่นเนาะของค่าย Profender ซึ่งเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อการโหลดโดยเฉพาะ แต่สิ่งที่มันยังคงอยู่กับ Everest Titanium คันนี้คุณผู้ชม นั่นก็คือช่วงล่างที่เรียกว่าช่วงล่างวัดลิงก์ครับ ซึ่งถ้าเป็น เจ็ด ที่นั่งในประเทศไทย ช่วงล่างแบบนี้มีเฉพาะใน Everest เท่านั้น ในรถที่เป็น range ราคาไม่เกิน สอง ล้านนี้นะ ถ้าคุณอยากจะได้ช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับ คุณต้องข้ามไปเล่น Range Rover ซึ่งมันราคาประมาณ แปดเก้า ล้านนะครับคุณผู้ชม อันนี้ลดราคาไม่ถึง สอง ล้าน ได้ช่วงล่างที่เป็นวัดลิงก์แล้ววัดลิงก์มันเป็นยังไงอะเซลแมน วัดลิงก์มันคือ ตัวคานเหล็ก สอง ชิ้นแบบนี้คุณผู้ชม มันจะยึดตัวเพลากับตัวถัง เวลาล้อซ้ายมันอยู่ต่ำกว่าใช่ไหม ไอตัวเหล็กตัวนี้มันก็จะบิดตามไม่ให้ตัวถังของเราโคลงเคลงมากจนเกินไปนั่นเองคุณผู้ชม ด้านหน้านั่งเป็นยังไง ด้านหลังนั่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของช่วงล่างวัดลิงก์ซึ่ง มีเฉพาะใน Ford Everest เท่านั้นนะครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมดูด้านหลัง นี่ ไฟท้ายก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี แต่เดิมแหละ แต่มีการทำไฟเบรก เป็นเส้นแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม แล้วถ้าเวลาผมไปเหยียบเบรกเนี่ย ไอตัวอักษร Everest เนี่ย ไฟก็จะติดด้วย นะฮะ สวยงามมากขึ้นกว่าเดิม คมขึ้นกว่าเดิม เท่ขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมดูไฟทับทิมของคันนี้ ผมผมเห็นภาพเนี้ย ผมนึกว่ารถคันนี้มันราคา เจ็ดแปด ล้านนะฮะ แต่นี่รถราคาแค่ล้านแปดครับคุณผู้ชม มันได้ขนาดนี้ครับ พอแต่งออกมาแล้วคือมันเท่อย่าบอกใครเลยนะฮะ แล้วก็เวลาคุณผู้ชมจะขนของขึ้นรถใช่ไหมครับ นี่ เตะไป นี่ประตูเปิดเอง เห็นบ่ นี่นะฮะ ก็สะดวกสบายง่ายกับการใช้งานมากๆนะครับ เวลาจะปิดก็ปิดจากกุญแจก็ได้ จะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้ เบาะแถวที่สามเป็นการพับแบบไฟฟ้านะครับ ถ้าคุณพับเบาะแถวที่สาม พับเบาะแถวที่สอง พื้นที่ภายในตัวรถเนี่ยสามารถ จุของได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะบรรทุกของก็ได้ คุณผู้ชมจะใส่ คุณผู้ชมจะใส่จักรยานไปปั่นจักรยานจะใส่ถุงก๊อฟจะใส่วัสดุอุปกรณ์อะไรที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หมดเลยคุณผู้ชม พื้นที่เนี่ยมันเยอะมากๆ หรือคุณผู้ชมจะพับเบาะนอนทำอะไรกันในรถก็ได้เหมือนกัน แต่ก็แนะนำว่าฟิล์มต้องมืดนิดหนึ่งนะฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวแมนจะพาคุณผู้ชมไปดูภายในห้องโดยสารกันว่า Everest Titanium เนี่ยห้องโดยสารเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง แล้วมันน่าใช้ยังไงครับ ภายในของ Everest Titanium ครับคุณผู้ชมเป็นหนังบุมาอย่างดีคุณผู้ชมเดินด้ายสีดำนะฮะและรายละเอียดของตัวรถตัวคอนโซลเนี่ยมันจะเป็นลายไม้คุณผู้ชมนี่ฮะ ตรงประตูเหมือนกันหมด หนังสีดำเดินด้ายสีดำนะฮะหน้าจอ Entertainment เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ หน้าจอตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้วเช่นเดียวกันคุณผู้ชม ใน Everest ตัวไทเทเนียมเนี่ยอย่างที่แมนได้เรียนไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ระบบช่วยเหลือระบบ ความปลอดภัยเนี่ยมีมาครบจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ระบบกันการพลิกคว่ำระบบกันการลื่นไถลระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถ ขับเองเบรกเองจอดเองนะไม่ว่าจะถอยหลังเดินหน้านะครับ มีระบบช่วยเบรกให้อัตโนมัติเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter สิบ speed เบรกมือไฟฟ้าหน้าจอออฟโรดมีให้ นี่เห็นไหมฮะ Wireless Charger มีให้ โหมดขับขี่มี หก โหมดนะครับ สามารถเลือกเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ Low ได้นะครับ เลือกแบบ Shift on the fly เลยคุณผู้ชมขับขับรถอยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ บังเอิญว่าฝนตกใช่ไหมอยู่ๆอยากจะเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ คุณผู้ชมก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ความเร็วสูงไปกว่าที่กล่อง อี ซี ยู มันกำหนดมานะครับ คุณผู้ชมก็จะต้องยกคันเร่งนะฮะ พอยกคันเร่ง ความเร็วมันอยู่ในเกณฑ์ที่กล่อง อี ซี ยู มันกำหนดมาแล้วอ่ะมันก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรานั่นเองนะครับ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขานะฮะมีล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าให้ แล้วก็มีเตือนลมยางมาให้นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาแล้วก็แอร์เนี่ยปรับได้เย็นมากๆเลยเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมโม้คุณผู้ชมไว้นะฮะนี่คุณผู้ชมเห็นไหม สิบห้าจุดห้า องศา แล้วก็มี low อีกเห็นบ่ พูดอ่ะ เย็นโพด นะครับ มันเย็นได้ถึง ก็ต่ำกว่า สิบห้าจุดห้า องศานะครับ ใครที่ไม่กลัวเมียด่าก็เปิดแบบเย็นสุดไปเลยนะฮะ <laughs> แต่ถ้าแม่บ้านดุๆหน่อยก็เปิดเป็นอุณหภูมิปกติไปแล้วกันนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า ฝั่งนี้ก็ปรับ แปด ทิศทาง ฝั่งคนขับก็ปรับ แปด ทิศทางนะฮะ จะเอนจะอะไรก็สะดวกสบายนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทาง ดึงเข้าดึงออกหาตัวได้ หาจุดที่เราขับแบบถนัดที่สุดได้นะฮะ แล้วก็ยังจะมีระบบสั่งการด้วยเสียง ถ้าคุณเชื่อมต่อมือถือของคุณกับหน้าจอเนี่ย Google Map เนี่ยก็จะไปแสดงที่หน้าจอเลยนะครับ สั่งการด้วยเสียงทำยังไง กดปุ่มปุ่มนี้ที่พวงมาลัย เปิดแอร์ ยี่สิบ องศา หนาวโพด
Please try again.
อ๋อ มันเป็นภาษาฝรั่งอยู่ มันฟังผมไม่รู้เรื่องนะครับ แต่จริงๆ มันสั่งได้ มันก็จะปรับแอร์เป็น ยี่สิบ องศาให้เราเลยนะฮะ ตอนนี้เราเป็นคนละภาษาอยู่นะฮะ ครอบคลุมมากๆ ใช้งานง่ายสะดวกสบาย กระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติ Panoramic Moonroof มีให้นะครับ ใน Titanium Plus สี่คูณสี่ นะ คือถ้าผมพูดแบบละเอียดยิบกว่านี้เนี่ย พรุ่งนี้ผมไม่รู้จะพูดจบไหมนะครับ คุณผู้ชมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อย่างที่แมนได้เรียนครับ หนึ่งล้านแปดแส เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า เซลแมนพูดจาภาษาเซลโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับแมนมีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลยนะครับอยากจะพบปะเจอเจอกันอยากให้แมนไปทำการส่งรถให้อยากให้แมนไปทำการอธิบายรถให้แบบละเอียดยิบถึงหน้าบ้านแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับก็อย่างที่เรียนนะฮะใครที่รับชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบข้อมูลที่แมนให้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะตัดสินใจซื้อกับที่ปรึกษาการขายท่านไหนเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ถ้าอยากได้การบริการแบบมืออาชีพอยากได้ผู้แนะนำแบบรู้ลึกรู้จริงนะครับของแต่งตรงไหนเป็นยังไงใส่อันนี้ดีไหมใส่อันนี้เป็นยังไงก็ติดต่อสอบถามแมนเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าแมนจะมาทำการแนะนำรถรุ่นไหนรีวิวรถรุ่นอะไรฝากทุกท่านติดตามเอาไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ